แปดปีครับสองพันห้าร้อยสิบหกครับสร้างไว้สองพันห้าร้อยหก
จากจุดที่พังเนี่ย สามารถปิดกั้นทางได้ไหมวันนี้
แต่ผมว่ามันก็ไม่มีมีผลกระทบอะไรกับท้ายเท่าไหร่หรอกครับ ตอนนี้ปล่อยประมาณสองพัน ให้สามพันสิบหก สามพัน สามพันหกร้อยสิบหก
เอาผลผลกระทบจากจากไอ้ประตูตรงนี้พังพังซ้ำเนี่ย
เช้าเช็คประมาณยี่สิบเซน แต่ห่างไปจากเนี้ยห่างไปจากประตูบานเนี่ยน่าจะขึ้น อย่าง เอ่อโพชัยโพชัยเนี่ยขึ้นประมาณห้าเซนแต่ที่ ที่ เอ่อตำบลหัวไผ่เนี่ยผมว่า ลพบุรีเนี่ยน่าจะเบาบาง กว่าเมตรต่อวินาที
แต่จริงๆแล้วเราเนี่ยไม่อยากให้ปิดกั้นทางน้ำตรงนี้ในส่วนขององค์การตำบลหินตั้งครับ
เอ่อไม่ได้เห็นอย่างนั้นครับผมผมเห็นว่า จริงๆมันไม่มีผลกระทบ ถ้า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 สมมุติว่าถ้าเราถ้าเราปิดแล้วเราพลาดตรงที่ไปโดนประตูบานเนี่ย คราวนี้มันจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ท้ายเขื่อนแล้วก็ ไม่สามารถจะปิดได้ทั้งหมด ก็ฝากบอกประชาชนนะครับว่าพื้นที่ท้ายน้ำว่าจริงๆปริมาณน้ำมันก็ไม่น่าจะเพิ่มขึ้นไปกว่านี้เอ่อมาก น่าจะไม่เกิน สิบเซนแต่พื้นที่ท้ายๆท้ายไปไกลๆจากประตูน้ำเนี่ย เอ่อคงไม่น่าจะมีผลกระทบเพียงแต่น้ำอาจจะทรงตัวหรือเอ่อลงช้าไปกว่าเดิมนิดนึงนะฮะแต่ตอนนี้ทางชลประทานก็เริ่มเข้ามาปิด ชะลอน้ำให้แล้วครับ
จะมีผลกระทบต่อทุ่ง ทุ่งทองเอน
ทุ่งทองเอน ก็ตอนนี้ทราบข่าวว่า ขึ้นนิดหน่อยขึ้นประมาณห้าเซนสามเซนอะไรเงี้ยครับแต่แต่พื้นที่ที่ไกลออกไปยังทุ่งโพชัยทุ่ง ทุ่งหัวไผ่แล้วก็พื้นที่ทั้งสามอำเภอของลพบุรีเนี่ย ไม่น่าจะมีผลกระทบมาก